ลอง ซุปทรัฟเฟิลเลย
ที่สุดเลยอะเหมือนคอปเปอร์อย่างเงี้ยเหรอ
คอปเปอร์อืมไม่เลี่ยน กินห้าอันก็ไม่เลี่ยน เหมือนกินข้าวตอนนี้ ดีมาก ดีมาก มันเป็นครัวซองที่อร่อยที่สุดในชีวิตแล้วใช้คำนี้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับ Cheetarchannel จ้า ตอนนี้ต้าอยู่ที่อยุธยานะ ก็ไม่มีอะไรเลย ทริปวันนี้เราจะมาตามล่าของกินหลายๆร้าน แล้วก็กินแหลกจ้ะ วันนี้กินอย่างเดียวกับทริปที่มีชื่อว่า กินแหลกตัวแตกอยุธยาจ้า เสียงดังวะนี่ต้องออกมาเปิดคลิปข้างหน้าร้านเรามาที่ร้านแรกแล้วไปไปข้างในร้านกันเลย สั่งมาเมนูแรกก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก นี่คือยำถั่วพู อ่ะมาชิมกันเลย
อืมอร่อย
ยัง ยังเลย อืม ช่วยยำถั่วพู มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันกึ่งกึ่งร้านอาหารหน่อยอะร้านเนี้ย
ผ่านร้านไหนร้านแรกก็คือเข้า
อืมก็คือเราไม่รู้จะได้เจอร้านเด็ดร้านดังไหมวันนี้เราก็คือแบบเจอร้านไหนก็กินร้านนั้นจ้ะ ต้มยำก็โอเคนะอันนี้น้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อืมเดี๋ยวไปต่อร้านอื่นกันแล้วกันทุกคน อิ่มแล้วค่ะ กับร้านที่หนึ่งคือร้านท่าน้ำวิว เดี๋ยวไปต่อร้านที่สองเราจะไปไหนกันนะ ร้าน The Summer Company ร้านกาแฟไปเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไปร้านไหนนะ The Summer Company ก็คือเราจะไปซื้อกาแฟใช่ป่ะ แต่ว่าระหว่างทางที่ขับมาเว้ย เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วแบบไม่สะสมกระใจเมื่อกี้ เราก็เลยลองชื่อว่าร้านนายลัน เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านทุกคน ไม่อ้วกไม่จบวันเนี้ยโอเค เมนูเยอะมาก เมื่อกี้ที่สั่งเป็นเส้นเล็กชามเล็ก แล้วก็เส้นบะหมี่เหลืองชามเล็ก แล้วก็หมูสะเต๊ะหนึ่งชุดเล็ก เราจะกินร้านละนิดละหน่อย เพราะเราจะได้กินหลายๆร้าน ชิมก่อนเลย อืม อืมอืมหมูนุ่มนะสิบสองไม้หกสิบบาทมันไม่แพงนะอร่อยเลยก๋วยเตี๋ยวมาแล้วทุกคนสั่งหมี่เหลืองไป ชามละสิบห้าบาท เยอะเด้อชิมแบบไม่ปรุงอ่ะ มาร้านนายรัน สิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องใส่เลยก็คือน้ำตาลนะทุกคนรู้กันไม่ต้องเติมน้ำตาล ไปขึ้นรถแล้วทุกคนตอนนี้จะต้องถึงได้แล้วร้านกาแฟเนี่ยไปเติมน้ำตาลกันซะหน่อย ต้องรัดกลุ่มนิดนึงทุกคนเราใส่แมสสองชั้นเห็นปะร้านกว้างมากเลยนะ สั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนเมื่อกี้เราสั่ง dirty หนึ่งอเมริกาโน่แล้วก็ครัวซองหน้าทรัฟเฟิล เดี๋ยวไปลองชิมกัน มาลองเลยลอง dirty ก่อน อืม
อร่อยไหม ถ้าทำหน้าเหนือแปลว่าดี ร้านดีอยู่แล้วช็อกโก้ใช่ไหม
อืมอันเนี้ยมันมีความแบบมันมีความถั่ว มันหวานมันมันอร่อยมาก
ดีนะ
อร่อยพี่ชอบพี่ชอบเลยแล้วมันแบบมันเออมันไม่กาแฟเยอะขนาดนั้นนะแล้วมันมันไว้ถ้าดูข้างในจริงๆอ่ะเหมือนตัวกาแฟที่เขาคั้นออกมามันจะแบบมันๆนิดนึงเห็นปะ
อืม ฟิน ใช่ วันเนี้ยแหละและมื้อเนี้ยแหละ
ร้านนี้ดีเอาจริงๆมาอยุธยารอบเนี้ยไม่พังแล้วเจอร้านนี้ไม่พังแล้วไม่พังแล้วต่อไปนี้เราจะไม่พังแล้วอันนี้คือครัวซองทรัฟเฟิลอ่ะลอง
จะเป็นของเรา ที่ อร่อยไหม
ซุปทรัฟเฟิลเลย
ที่สุดเลยอะเหมือนคอปเปอร์อย่างเงี้ยเหรอ
คอปเปอร์
ซูมใกล้ๆให้ดูความแบบให้มาเยอะมาก
อืม ทุกคน
สีตัวทองคือดีมาก
ใช่นี่แล้วมีเห็ดด้วยก็คือถ้าคนที่เคยไปกินร้านบุฟเฟ่คอปเปอร์อ่ะนั่นน่ะนั่นคือแบบซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลอันนี้เลยแล้วมันมีเห็ด
เนี่ยเวลาอร่อยมันต้องเป็น energy นี้มันไม่ใช่ energy ร้านก๋วยเตี๋ยวสองร้านที่ผ่านมา <laughs> มันไม่ใช่เหรอเท่านั้นอ่ะ
พี่ว่าเรามาอยุธยาเราไม่ควรกินก๋วยเตี๋ยวเรือเว้ย
เราคนเป็นไงเลย
เราควรกินอะไรพวกนี้เว้ยไม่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 ขนาดนั้นทุกคนเฮ้ยร้านนี้ดี
อือหือ
ดีมาก
เอาจริงนะหาร้านที่มันเป็นอย่างเงี้ยชัดๆอย่างเงี้ยยากมากอ่ะ
เออแล้วเขาใส่เห็ดแบบเห็ดแชมปิญองเห็ดอะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ดูความ texture มันดิ
อื ม
อร่อยมาก
หืม ซื้อกลับบ้านสักสองสามอันได้ปะราคาครัวซองอ่ะร้อยห้าสิบไม่แพงเลย
ใช่
บอกเลยไม่แพงเลย ข้างในเป็นไส้อีกนะเป็นไส้เห็ดอีกอันเนี้ย dirty อร่อยมาก พี่ว่าเป็น dirty ที่อร่อยที่สุดในชีวิตพี่เว้ย ทุกร้านตอนนี้ในไทย ให้ร้านนี้เป็นร้านที่หนึ่งแล้วอะ
มันได้อะกินได้เรื่อยๆอ่ะ
อื มไม่เลี่ยน กินห้าอันก็ไม่เลี่ยนเหมือนกินข้าวตอนนี้ อร่อย
อร่อย
อร่อยมากอะ
ได้แล้วเดี๋ยวไปดูอะไรอื่นกันว่าเผื่อมีอะไรอีก
อืมเดี๋ยวไปเลือกอันอื่นกันเพิ่ม
ไม่มีใครเหลือจริงๆหมดทุกอย่างเลยนะ
หมดทุกอย่าง
ดูดิ
มันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เว้ยที่
กินหมด
กินทุกอย่างในคาเฟ่หมดอ่ะ พี่อยากกินครัวซองอีกอ่ะคลิปนี้เราเปลี่ยนชื่อคลิปได้ป่ะทุกคนเราไม่เอากินตัวแตกแหลกปิดอยุธยาเลยแล้วเราจะเอาเป็นครัวซองที่อร่อยที่สุดในชีวิตอยู่อยุธยา ที่สุดรู้สึกเหมือน ได้ชาร์จพลัง พลังมาแล้วตอนนี้เพราะว่าเราได้พลังงานจากอาหารที่อร่อยมากไปสั่งอีกเหอะเดี๋ยวไปสั่งอีกชุดตั้งแต่กินมาเกิดมาสามสิบกว่าปีคือเป็นร้านครัวซองที่อร่อยมากถ้าเจ้าของร้านดูอยู่รู้ไว้เลยว่าคุณทำครัวซองได้อร่อยมากจริงๆแล้ว dirty โคตรดีอ่ะ ทุกคนอันนี้เป็น Summer Fit ของเขาเป็นตัว signature ของเขาที่เขาบอกว่า recommend มาก แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรนะ
เอสเปรสโซ่ฟิต
เออเมื่อกี้แอบชิมน้ำไปหน่อยละ คือคือน้ำสับปะรด อันนี้ก็เป็นเหมือนเมกาโน่ปะเขาเรียกอะไร
เป็นเหมือนน้ำผลไม้โซดาผสมกับ อเมริกาโน่
อร่อยอะ ไฮไลท์เราคืออันนี้เว้ย
เขายังไม่จบเขายังไม่จบรายนี้
นี่คือชิ้นที่สองทุกคน เดี๋ยวขอไปกินชิ้นนี้แบบดื่มด่ำแบบไม่ถ่ายคลิปแบบดื่มด่ำกับตัวเองไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปรอบๆร้านเขากัน ตอนนี้อยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวไปหาร้านต่อไปกันเลยนะคะว่าเราจะ fail หรือว่าไม่ fail แต่ว่าร้านครัวซองเมื่อกี้ก็คือแบบดีงามมาก ไปไปต่อไปต่อ เราถึงอีกที่หนึ่งแล้วชื่อว่าตลาดกลางมันเป็นเหมือนเป็นเวิ้งเวิ้งข้างในแล้วก็มีอาหารทะเลมีกุ้ง นี่เราเดินอยู่ข้างนอกนะทุกคนก็ถอดแมสแป๊บนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกับทุกคน คือไอ้ร้านที่เรา search กันมามันคืออยู่เวิ้งนี้หมดเลยเว้ยเนี่ยมีหลายร้านมาก ร้านผ่องพันธุ์คือเขาแบบอาหารทะเลเขาเยอะมาก เมื่อกี้ที่เราสั่งไป
มีกุ้งหนึ่งกิโล มีตำปูม้า มีหอยนางรมตัวใหญ่ มีหอยแครงลวก มีหอยอะไรอีกวะ หอยแมงภู่อีกโลนึง
คือมาอยุธยาเว้ยทำตัวเหมือนมาทะเลอะ เดี๋ยวเราชิม หอยแบบตัวใหญ่มาก อืม น่ากินมากทุกคน ใส่น้ำจิ้มแบบ ท่วมๆ อืม อืม หอยหอยอร่อยมาก
อร่อยมาก
นี่คือหอยแครง
ตัวเท่าบ้าน
ตัวใหญ่มาก ทุกคน อุ้ยอุ้ยแล้วเราก็จิ้มในน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ อืม ไปเลยจ้ะ อืม
ดีไหม
หอยดีมากไม่เหม็นเลย อืม ดีมาก อืม อันนี้กุ้ง อืม มันเยิ้มเยิ้มเลยทุกคน เห็นมันปะ เห็นมันกุ้งปะ อืม อืม อืม
กุ้งสด
อืม กุ้งสดมาก คือที่เนี่ยเขาเรียกว่าตลาดกลางค้ากุ้ง เป็นตลาดที่ค้าส่งพวกอาหารทะเลต่างๆ นี่ดูกุ้ง อืม ทุกคนดูกุ้ง จิ้มมันเข้าไป จิ้มมันเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กร่วมเข้าไปเลย อร่อยมากตามด้วยผักเฮ้ยทานนี้ดีป่ะ
สดหมดเลย
อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งตำปูม้า ขออนุญาตใช้มือนะทุกคนนี่ ปูม้าเนื้อขาวๆ อืม ผล
อร่อยไหม
สดเนื้อเป็นวุ้นๆอ่ะอร่อยนะอร่อยเฮ้ยดี เอาหอยนางรมลองหอยนางรมดีกว่าอืม
อืม หนังลมดีมาก
หอยนางรมทุกคนต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ลงไป ท่วมๆแล้วก็ใส่พริกเผาลงไป นี่ อันนี้เราก็ใส่นี่ กระเทียมเจียวนะจ๊ะแล้วเราก็ทั้งตัวเลยนะนี่ หอยนางรม
สดมาก
อื ม
ใช่ปะ กินละ
อืม
สดมาก
อืม หวานมากรสสดว่ะ
ไม่มีกลิ่นเลย
อืม อืม อืมมันแปลกนะพอกินหอยนางรมไปแล้วแล้วกินอันเนี้ยกระถินอะหวาน
ใช่
แปลกมากเลยถ้ากินกระถินเฉยๆจะไม่หวานนะต้องกินคู่กับหอยนางรมมันถึงจะหวานอะ อืมโคตรดี ดีมาก โอเค อิ่มแล้วค่าเสียหายเมื่อกี้กินไปสองคนทั้งหมดแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนประมาณนั้นอะถูกนะกินเยอะมากแล้วนี่แบบดูในมือกลับบ้านอีกจ้า ในมือนี่อีกจ้า ที่นี่วันหลังมาอีกเดี๋ยวต้องมาอีกร้านผ่องพันก็คือสดอร่อยราคาถูกใครมาก็มากินตามเราได้นะหรือว่าถ้าอยากจะลองร้านอื่นๆอ่ะเขาก็มีร้านให้เลือกตรงเนี้ยเยอะแยะไปหมดอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้อิ่มแล้วอิ่มมากวันนี้กับทริปอยุธยา Vlog ของเราวันนี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่า Cheetarchannel จะพาไปเที่ยวไปกินหรือว่าไปทำอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วทุกคนบาย ขอบคุณน้องฝนด้วยวันนี้ไปขับรถกลับบ้านกันพร้อมกับของเต็มหลังรถโอเคเจอกันทุกคนบาย